3 เคล็ดลับนี้นะคะ มาดึงดูดการเงินเข้าแบบง่ายๆทุกเทศกาลกันค่ะ แน่นอนเนาะเวลาถึงเทศกาลไม่ว่าปีใหม่ตรุษจีนวาเลนไทน์นะคะ เทศกาลต่างๆ หรือวันหยุดเนี่ยเรามักคิดถึงโปรแกรมการท่องเที่ยว เราคิดมักถึงว่าจะไปเยี่ยมญาติหรือจะไปที่ไหนดี บางคนเนี่ยง้อยเลยค่ะ โอ้ยเงินไม่พอใช้ต้องอยู่กับบ้านอะไรแบบเนี้ยวันนี้เราจะมาโชคดีทุกเทศกาลกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนเฮงเป็นคนดวงดีด้านการเงิน ความรู้สึกตรงนี้นะคะ คุณบอกว่าเอ๊ะแค่รู้สึกจะทำให้มีเงินเข้าเหรอแน่นอนค่ะว่าคุณเคยเห็นคนที่โชคดีไหมถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่มีคนให้เงินฟรีได้โอกาสดีๆบ่อยเพราะอะไรความโชคดีถึงไปตกกับคนนั้น เพราะเบื้องลึกแล้วคนคนนั้นเนี่ยมีชีวิตที่ค่อนข้างสบายๆผ่อนคลายค่ะ ความรู้สึกสบาย ความรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานเชิงบวก หรือไม่ก็เป็นพลังงานกลางๆ ที่ไม่ได้บีบเค้นอารมณ์ทางจิตใจมากเกินไป ก็เลยทำให้เขานั้นเปิดโอกาสโชคลาภได้ง่ายขึ้นค่ะ และแน่นอนว่าคนที่โชคดีนะคะเกิดจากความรู้สึกเชื่อว่าตัวเองโชคดี เพราะฉะนั้นบางทีคุณเห็นคนอื่นโชคดี มันเป็นเรื่องบังเอิญวาสนาไม่ใช่ของเราเขาวาสนาดีเนาะทำไมถึงคิดว่าตัวเราไม่มีวาสนา ทำไมถึงคิดว่าตัวเราจะไม่โชคดี ทั้งๆที่จริงๆแล้วความโชคดีอ่ะมันเกิดจากความเชื่อและความคิดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองปรับวิธีการคิดใหม่ค่ะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนโชคดีด้วยการเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นคนโชคดีจะทำยังไงคะ มีความสุข สดชื่น แจ่มใส มีพลัง และเชื่อว่าเรามีโอกาสโชคดีอยู่ตลอดเวลา เขาจึงไม่ปิดกั้นตัวเองในการที่จะออกจากบ้าน เสี่ยงโชคนะคะ หรือว่าไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้โอกาสกับตัวเองค่ะ แล้วคุณไม่ได้เก็บกดมากเกินไปว่าจะต้องได้นะ แต่มันเป็นความรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตมากกว่า ก็เลยทำให้คุณนั้นดึงดูดเงินโชคดีเข้ามาง่ายๆนั่นเองค่ะ ข้อที่1 เชื่อว่าตัวเองโชคดี แล้วเงินโชคดีก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ ข้อที่2ค่ะ เงินไม่มากับพลังงานลบค่ะ เงินไม่มากับการทะเลาะเบาะแว้ง เงินไม่มากับความรู้สึกที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ดีมันมาจากการที่ตัวเรารู้สึกดีก่อนนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกดี มันก็เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานกุศล เป็นพลังงานที่ถูกต้อง เวลาคิดก็คิดถูกต้อง เวลาพูดก็พูดถูกต้อง เวลาลงมือทำลงมือเป็นก็เป็นการลงมือทำที่มีประสิทธิภาพ และแน่นอนค่ะว่าการคิดพูดทำในขณะที่มีอารมณ์ที่ถูกต้องนั้น ย่อมได้ผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพอใจค่ะ ถ้าคุณเริ่มจะออกบ้านแล้วแบบหงุดหงิดอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เช็คอารมณ์ก่อน ดื่มน้ำเย็นสักแก้ว สวดมนต์สักนิดนะคะ ชื่นชมตัวเองในกระจก ให้รู้สึกดีก่อน แล้วค่อยออกบ้าน คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเพียงแค่คุณเช็คอารมณ์เนี่ย ทั้งวันวันนั้นจะเป็นวันโชคดีของคุณ ไฟเขียวตลอด ผ่านตลอดฮะ ธุรกรรมที่เขาอาจจะต้องทำกันหลายชั่วโมง คุณอาจจะทำเพียงแค่ 15 นาทีเสร็จก็ได้ เพราะอะไรคะ เพราะคุณแอบโน้มน้าวตัวเองทางจิตวิทยา และคุณแอบโปรแกรมตัวเองโดยการใช้พลังจิตใต้สำนึกว่าวันนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะรับเรื่องโชคดีวันข้อที่2 อารมณ์สำคัญมากนะคะ อยู่ในอารมณ์ที่ถูกต้อง อารมณ์แห่งความสุขค่ะ แล้วการคิดการพูดการทำของคุณจะเป็นการคิดพูดทำที่มีคุณภาพค่ะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ คนที่โชคดีนะคะ ไม่ได้คิดว่าทุกอย่างที่ได้มามันบังเอิญไปซะหมด แต่ทุกครั้งเนี่ยที่เขาได้บางอย่างมาแบบไม่มีเหตุผล มีเงินเข้าไม่มีเหตุผล ดึงดูดเงินเข้าไม่มีเหตุผลนั้น เขารู้สึกซาบซึ้งใจ เขารู้สึกสำนึกรู้บุญคุณค่ะ คุณเคยได้ตังค์จากญาติไหมคะหรือว่าคุณได้รับการ take care จากคนใจดีบางคน คนบางคนนะคะ เวลาที่คนใจดีด้วยเนี่ยไปเอาเปรียบเขารู้สึกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่ฉันต้องรับ นานวันเข้านะโลกใบนี้ก็จะริบรางวัลจากเขาคืนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณานะคะรู้สึกซาบซึ้งใจทุกครั้งที่คุณได้เจอเงินโชคดี มีคนให้อะไรคุณหรือว่ามีโอกาสดีๆนะคะ เพราะความรู้สึกซาบซึ้งสำนึกรู้บุญคุณหรือว่าความชอบใจตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้คุณนั้นยิ่งดึงดูดการเงินเข้ามาได้ง่าย ๆ ขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกครั้งที่เงินเข้า ขอบคุณทุกครั้งนะคะที่เราเป็นคนที่หาเงินเก่ง ขอบคุณทุกประสบการณ์ ขอบคุณวันนี้ที่เราจะดึงดูดการเงินเข้าง่ายๆค่ะ ทั้ง 3 ข้อนี้นะคะก็จะเป็นส่วนสำเร็จนะคะสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้คุณนั้นปลดล็อกเรื่องของเงินโชคดี แล้วก็จะดึงดูดเงินเข้ามาได้ง่ายขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนั่นเองค่ะ ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ ลงมือทำจนสำเร็จผลถึงค่อยเชื่อ แล้วคุณจะพบว่าพลังงานบวกทั้งหมดที่อาจารย์เปิ้ลพูดมาทั้ง 3 ข้อนี้มันมีส่วนสำคัญจริงๆในการดึงดูดเงินเข้าง่ายๆค่ะ ท้ายนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนโชคดีด้านการเงินค่ะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนดวงดีด้านการเงิน คุณเป็นคนหาเงินเก่ง เรามีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเป็นเศรษฐีแล้วอย่าลืมแบ่งปันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันออกไปนะ เพื่อให้เพื่อนของเรานะคะ ได้มีเงินทองใช้ตลอดชีวิตเหมือนกันกับเราค่ะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนวาสนาดี คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก นับแต่นี้เป็นต้นไป คุณเป็นคนโชคดีด้านการเงินตลอดชีวิตเลยค่ะ